สวัสดีค่ะพี่น้องผู้จัดการสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะเบิ่ง
อันนั้นมันกิฟต์ปะนั่น
เออ
ขอเสือตอน
จะมาได้อีหยังมาให้
จะได้ซื้อชมแม่
งานเขาได้ลื่นไหมเบิ่งสภาพ
เออ เห็นไหมยายกุ้งนี่ล่ะใส่มาก็เลยอยากใส่นำ
ผู้นำ ผู้นำคอนเทนต์
เออ ผู้นำเทรน
ของเจ้า
เทรนใด
ของเจ้าเราก็อยากเอา
เทรนหยังก่อน <laughs> ฮะ
คอยซื้ออันนั้นมาให้ไหมซื้อ ตัวปืนสีน้ำมาให้นางว่าบ่หายนะสิเอาอีก
เอาติ นั่นคอยว่าแล้ว
ว่าเป็นอะไรมีอันเดียว คอยใส่ขึ้นมือดีแม่ขึ้นเลย
บังไฟ อุ้ยให้แม่ใส่ก่อน
ให้ยืมใส่ก่อน
ให้แม่เยี่ยมใส่ก่อนได้บ่หนู
ก็ต้องเฮ็ดผมเด้อปะเนี่ย
เออ เอาส่งนี้ล่ะ
พี่พี่จี้
เอาส่งนี้ล่ะ เออ
บ่ต้องเฮ็ดผมเด้อพี่เจ้
เอาสุดนี้ล่ะ เอามาอีก
เอาเล่นเล่นเล่นให้มันพอใจเอา
เอามาอีกพอนะ
ปืนกันนี้ปะเนี่ยปืนฉีดเอา
มันเปิดมันมีเสียง ตัวนี้มันสั่นอันนี้สั่นกว่ามือ
อู้เจ็บหู
เอากระหักกันสิหูดิลูกเพิ่งรูดดิ เพิ่งรูดเดียวอะไรเก็บหู
เออ เอาใส่ โอ้ยเบิ่งแน่ผู้ประดิษฐ์ประรอยสู้กันไหมเบิ่งเดี๋ยว เออ เอา เออ เอา เอาเฮ็ด เออล่ะ
ใส่หูแล้ว
เออ เออ
เออ
เออ
เหมือนเอาออกเนี่ยเขาเอาออกเองนี่มึงเนี่ยพ่อ
<laughs>
วันแล้วปะเนี่ย
มวน
อดเอาเด้อละเดี๋ยวแม่หน่อยกระโตแล้ว
อยู่ซื่อ
อยู่ซื่อๆพุ่นนะ
เชื่อไหมพรุ่งนี้ ถ้าคลิปนี้พากันออกไปนะพรุ่งนี้ ก็เหลือ
อีหลี
ๆอืมสวยไม่ต้องเฮ็ดผมแล้ว
เอา
พี่จี้
<laughs>
จี้มาฟังนี่
จีบ่ต้องเฮ็ดผมมื้อนี้ล่ะ เออ สบายเลยเรา เอาบ่มีหอดหมองสิปักแล้ว
ไปไป
อุ้ยไปบัดนี้
ไปประเดี๋ยวฉัน
เออ ไปบัดนี้ เออ ไป โอ้ย งามหลาย งามหลาย
เออนาราไม่ต้องเฮ็ดผม
เออไอ้เจ้าบ่ต้องเฮ็ดผม
แต่แต่นากับพ่อไม่ต้องเฮ็ดผม
F เอฟ ซี พลังเงียบสุพรรณหนึ่งหมื่น
เออ ไป เอาไปอ่าง เอาไปใส่ละ
ได้ได้พ่อค่ากันละ บ้าได้พ่อ บ้องหน้าบ้องหน้า
โอ้โอ้โอ้
ซุปผมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามพอบ้างพอบ่อยากใส่ตีนั่น
พ่ออยู่ยังบ่คือบ้านบ่คือเมือง ที่จะของไปเลย
อุ้ยมันสนใจซะแล้วเอาจักเอาจักขางบ่บอด อุ้ย
จักอะไรเว้ย
บอดบอดบอดต้องเว้าคำนี้จักอีหยังดอกศูนย์วะมาลี่เจ้าแม่ <laughs> ศูนย์วะ อุ้ยอุ้ย
แม่ออกแม่จะเริ่มกอล์ฟแล้ว
<laughs>
บอยทรงนี่ล่ะผมทรงนี่ล่ะลูก
เอามันเข้าสงกรานต์ละแม่เอาส่งนี่ละ
พี่นนท์ว่าจังไหนก่อเมื่อกี้น่ะ
เนี่ย เอฟ ซี พลังเงียบสุพรรณ
เออนั่น เรากำลังจะฉายหนังกันนะคะ
ของเขา
<laughs>
พอแน่
เออ
ของเฮาของเฮาของเฮาเอามาพี่ ของเฮานี่มา
เอา เอา
เออของเฮา
ไปว่าแล้วยายนั่งเห็น
อืม เออปะเนี่ย
เออ
เฮ็ดให้แม่แก้มในลูกแม่แก้มอะไรอีกขึ้นเวที
โอ้ยพอแล้วพอแล้วให้แม่ขึ้นก้อนหนู
แล้วนี่ใส่ล่ะ
แม่แม่ลำไยซุปเปอร์แมนฝาก
มาเดี๋ยวมา
<laughs> อ้าวหยุมซอยกันและบัดนี้ เออพอครัวกับพอพอครัว
ปาก
มี อิหยังนี่อิหยังนี่ฮะอิหยังนี่ <laughs>
เชฟเชฟเชฟน้องปูด้วยนี่
อันนี้ของแม่แก้ม ซื้อมาให้สาม
ของแม่แก้มมันจะแปลแม่
ได้ยินแต่ว่าแม่แก้มล่ะ
ของแม่แก้มให้อุ้งอิงเฮ็ดให้
<laughs>
ติดเลยปะ
ว้ายบ่ติดโอ้ยไปแต่ติดบังไฟไปแต่ติดบังไฟ
เทสสงกราน เทสสงกราน
เอาว่าให้หลานเนี่ยบอส
ติ โอ้ยบ่ให้หลานได้บอกเพิ่น
สีใด แต่อยากได้สีม่วง คุณเดนะหัวแม่กุ้งนะแม่นเบิด เอาไปใส่อันนั้น
เออนั่นล่ะไว้แต่เหน็บหู ขอบคุณครับผม
อันนี้พี่ก็เอาบอก
บอกเอามา เอาไปหยัง
<laughs> สิแยกไปยังเอามาใส่ถุงใส่กันไว้
ซื้อมาน่ะแดนเซอร์
มันจะบอกว่ากัน
ว่าจะใส่ขึ้นสงกรานต์
เอาของหลาน นี่เด้ดอกง่ายๆน่ะ
เออ
อันนี้เด้
แหม่เบิ่ง พอแล้ว
ไม่ได้จ้ะ
ไปบัดนี้ นี่บ่
นี่แหละซื้อมาให้เธอ
<laughs> เดี๋ยวมาเห็น ไปละค่ะพี่น้องไปแต่งตัวแล้วไปขึ้นลางัวแล้ว มีหอดเป็ด มีหอดเป็ดหน่อย เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ